ยินดีต้อนรับ
โอเคนะครับ ก็ขอสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ไม่ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ โอเคนะครับ ก็ขอสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม RoV เป็น part ที่สามนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ ห่างหายกันไปนานเนาะ นะครับ เหมือนเดิมครับ วันนี้ก็มาเล่นแบบชิลๆเนาะ ก็ไม่ได้มีอะไรมากครับ แต่วันนี้เราได้เล่นเป็น support นะครับ Oh my god carry ก็เป็นเอลสุนะครับ Oh my god ไฮยาเตะไฮยาเตะ Oh my god Oh my god มานี่สิดอก ไปไหนอ่ะ เอา ไป ไปเวทป่าเขาเฉย Oh my god Oh my god อย่ามาใกล้ฉัน อย่ามา อยู่นี่ Oh my god ฉันจะเป็น คนแรกที่ตายไม่ได้ มาสิ โอเค เขาไม่ตาม น่าจะไม่ตามมาละ โอเค เอาเลนบน อ๋อ ใครจะตายก่อน ใครจะตายก่อน เอ้า ยืนนิ่งทำไม
ฟันมึงก็ตายเหมือนกันนะอีห่า
เดี๋ยวก่อนนะ อ่ะ เรียบร้อย เอา ยืนนิ่งเฉย เอา เน็ตไม่ดีหรอ เอามันก็หลังนับ อุ๊ย โอ้ โดนสองต่อ เอา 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 โดน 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 โดนสามแล้ว เข้ามาสักคนสิ วูคองมา มานี่ มาจับมันเลย จับมันเลย จับมันเลยจ้า อุ้ยอุ้ยอุ้ย อย่า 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 อุ้ยอุ้ย อย่า อย่า จะไม่ยอมตาย ฉันจะไม่ยอมตาย ฉันจะไม่ยอม อ้าย เรียบร้อยอีกดอกเลย แต่คือแบบเอลสูก็คือนั่งอยู่ไกลมากไม่คิดจะมา ก็ไปเคลียร์กับมันสิยิ่งยิงระยะไกลคูณดาวเหรอ สักทีสิ ไม่โดน สักที เอา หนีไปแล้ว โอเค เคลียร์เคลียร์ลาดไม่ เอา อย่า อย่า เอา เกือบโดน เกือบโดน เธอก็ไม่โดนนะจ๊ะ โอเค ตีป้อมไป เข้ามาตีป้อมสิรออะไรอยู่นะ โอ้ย อีดอกนี่ ฮะ ยิงเข้าไป เออ ยิงให้มันโดนหน่อย คือฉันต้องเข้าใจเมนเอลสูใช่ไหม <laughs> ก็คือแบบไม่เคยเล่นเอลสูเลยครับ โอเค อุ้ย อย่า อย่า โอ้ โอ้ อย่า อ๋อ อย่า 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 อย่าทำฉัน อย่าทำ โอ้ แหลกแล้ว อย่า นี่ มาลำแบบมานาหมดไวมากครับ ฆ่ามันสิ ฉันจะจับให้แกมาสิ ไม่มาวะ อ๋อ ไม่มา อ๋อ ฉันโดน อ๋อ จับฮายาเตะ อ๋อ ฆ่ามัน ฆ่ามัน อีดอกนี่ ฆ่ามัน อ๋อ ถอย ถอยก่อน มานาไม่มี อ๋อ มานาไม่มี อ๋อ ฉันตาย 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 กันฉันหน่อย อ๋อ ตาย ถ้าเธอยิงมันไม่ถูก
อย่าไปคิดมาก อย่าไปร้องนะ
ฉันจะล็อก ถ้าเธอฆ่ามันไม่ได้ แต่ฉันลืมไป ของฉันยังไม่มา คุณมันยังคูลดาวอยู่ โอ้เอาไม่ก่อนเอาไม่ก่อนเอาไม่ก่อนอย่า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  ถอยก่อนถอยก่อน แค่นี้แหละ โอ้ย เสียงพัดลมเข้าไหม ไม่เข้าใช่ไหม เข้าแน่นอนแหละ โอ้แหลกโคตรโอ้โอ้แหลกแหลก ทำไมกันทำไมกัน เนี่ยเตรียมอะไรพร้อมกัน บุกป้อมมันเลยบุกกีมันบุกป้อมมัน ตีสักทีเดี๋ยวไอ้นี่ทำอะไรอยู่มันห้านาทีแล้ว เออแล้วมันตีตอนที่คีมันหมดนี่แหละนี่ โอ้ฉันฉันฉันปวดหัวปวดหัว อ่ะอยากฆ่ามันก็ฆ่าเลยอ่ะ ไม่ห้ามแล้ว เอามันก่อนข้างบนข้างบน ฆ่ามันมาฆ่ามาฆ่ากับฉันสิ มากับฉัน please please มันอยู่นี่อ๋ออ๋อจะฆ่าก็ฆ่าเลยอ่ะ อ่ะอ่ะไม่ฆ่าสักคนอ๋อตายไปเลยอ๋อถอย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  เกือบตาย เอา นับ เป็นไงล่ะ เอา ฉันจะจับมัน ฉันจะจับมัน ไม่มีใครเข้าเลยอีนี่เอา เอาทำไมไม่โดนอ่ะ อีนี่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 เอาอีนี่ก็ได้ใครก็ได้ ฆ่ามันให้ได้ฆ่ามันให้ได้ฆ่ามันทีฆ่ามันทีฆ่ามันทีไม่มีใครเข้าเลยอ๋อฉันปวดหัว อีเอลสุนี่ตาย เออไปเดินแหลมอยู่แบบนั้น ไปเดินเข้าป่าเข้าดงแล้วก็โดนเขาสอยตายน่ะนะ เห็นไหม ฉันไม่เข้าใจเอลสุ อย่าทำฉัน อย่าอีดอกนี่ ไม่เปิดก็ได้วะ เอลสุเออไม่ใช่เอลสุไปไหนเอลสุตายนี่หว่าอ๋ออ๋ออ๋อ เรียบร้อยเออนั่นแหละดีมากจ้ะโอ้ฉันตาย มามามา มานี่มานี่เลยมานี่เลย วูคองวูคองอ๋อตายถอย ไม่รอดเรียบร้อย ใครใครสามารถสามารถกำจัดพวกเขาเหล่านี้ได้ อย่าไปอย่าไปมั่วซั่วอ้าตายเรียบร้อยอ๋อ อ๋อฉันท้อ ฉันท้อเลยฉันท้อฉันท้อจริงนะ ทีนี้ก็กักมาก่อน โดน ฉันเนี่ยเออคิกซี่เอาถอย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  ถอยไม่ได้กดอีโมจิอีนี่ เป็นอะไรเนี่ย ถอยถอยแล้วจะเข้าไปทำไมโอ้ย โอ้โอ้ฉันฉันอ๋ออ๋ออ๋อเรียบร้อยอ๋อเรียบร้อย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 ฉันตายอ๋อเรียบร้อย นี่ไงทีมคุณภาพอ่ะเออเรียบร้อยไม่ตาย ฮายาเตะมาเรียบร้อย อีกคนนึงอีกคนนึงบัตบัตอีกคนนึงเอลซูอี ฉันจะยอมแพ้ ฉันจะยอมแพ้ อ๋ออ๋อเรียบร้อย อ๋อ อ๋อ